สาวฮอตยอมรับเกิดมาพ่อผิดหวังเลยโตกับการใช้ความรุนแรงทุกวัน อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังที่หลายคนมองว่าเพียบพร้อมไปทุกอย่างสำหรับปุ้มปุ้ยพันธิพา แต่จริงๆแล้วสมัยเธอเป็นเด็กเธอเจออะไรมาบ้างหนักหนาสาหัสที่ถึงขั้นเธออยากหนีออกจากบ้าน โดยเธอได้เล่าเรื่องราววัยเด็กกับครอบครัวให้ได้ฟังกันผ่านรายการชาใจแชร์ริ่ง อี พี ศูนย์จุดสี่ บอกว่าที่เห็นปุ้ยที่เป็นปุ้ยนะตอนนี้แล้วไปเห็น detail ตอนเด็ก ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมึงยังไม่ตายอีกควรที่จะตายไปได้แล้วตั้งนานหรือไม่ควรมีชีวิตอะไรแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบเสี่ยงตายตนไม่ได้ใช้ชีวิตพีคแต่คือสิ่งแวดล้อม ถ้าจะให้เท้าความไปตอนเด็กต้องบอกก่อนว่าเป็นครอบครัวคนจีน ไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกความหวังว่าคุณจะต้องเก่งหรือจะต้องดีแต่เกิดมาพร้อมความหวังว่า เธอคือลูกชายแน่ๆเขาเลยเก็บไว้มันมีแบบไม่เก็บไว้ก็ได้เพราะเขาไม่ต้องการที่จะมีลูกเพิ่ม ถ้าไม่ใช่ผู้ชายเกิดมารับรู้ได้ถึงความผิดหวังของพ่อมาตลอดว่าไม่ใช่ลูกชาย เขาพูดกรอกหูมาตลอดว่าทำไมไม่เกิดเป็นลูกชายไม่พอใจบางโมเมนต์ก็ได้รับความอบอุ่นได้รับความรัก แต่คำพูดที่เสียดแทงบางอย่างได้รับอยู่เรื่อยๆ พ่อเราก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นพ่อที่ดีในอุดมคติ part ดีคือดีเวอร์แต่พอกินเหล้าก็เปลี่ยนอีกแบบทันที ข้อดีของพ่อไม่เจ้าชู้แต่ติดเหล้ากินที่บ้านพอเมาเรารู้เลยว่าต้องหาหลุมหลบภัย ที่เห็นในเรื่องจริงผ่านจอนั่นแหละบ้านปุ้ยโตมาในความขัดแย้งหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นแบบคุมไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนที่รุนแรงอยากหนีออกจากบ้าน ก็บอกว่าทุกวันโตมากับความรุนแรงทุกวันที่โพสต์ในงานคุณพ่อใช้คำว่าเกลียดพ่อ เลือกใช้คำปราศัยแบบนั้นเช่นการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ผิดหวังที่เราไม่ได้เป็นผู้ชายคนเราผิดหวังได้แต่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกให้คนรับสารได้รับผลกระทบ ที่ปุ้ยพูดในงานศพไม่ว่าจะปุ้ยจะเคยเกลียดเขาแค่ไหนเราก็แค่มองข้อดีที่เขามีแล้วก็ขอบคุณ ส่วนที่เขาทำอะไรไม่ดีไว้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วสุดท้ายเราเป็นเราในทุกวันนี้ ก็คิดว่าเป็นความสมบูรณ์แบบในแบบครอบครัวเราก็มีนึกถึงเขาบ้าง